การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันรุ่งเรือง มีพระธิดาของเจ้าเมืองพระองค์หนึ่ง นามว่า สุธารินี ผู้เพียบพร้อมด้วยความงามและปัญญา แต่ด้วยความที่ทรงถูกเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมในวังมาตลอด พระธิดาจึงรู้สึกอึดอัด และปรารถนาที่จะออกไปผจญภัยนอกกำแพงวัง วันหนึ่ง สุธารินีทรงตัดสินพระทัย แอบหนีออกจากวังโดยไม่บอกใคร พระองค์ทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชน และเสด็จออกไปท่องเที่ยวในป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองนัก ทรงรู้สึกตื่นเต้นกับอิสรภาพที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม และเสียงฟ้าร้องก็ดังก้อง ไม่นานนัก ฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก สุธารินีทรงตกพระทัยและรีบมองหาที่หลบภัย จนในที่สุดก็พบถ้ำแห่งหนึ่ง และรีบเสด็จเข้าไปหลบฝน ในถ้ำนั้นมืดและเย็น พระธิดาทรงรู้สึกกระหายน้ำอย่างมาก แต่ไม่มีน้ำดื่มติดพระองค์มาเลย ขณะที่ทรงมองหาน้ำดื่มอย่างสิ้นหวัง พระเนตรก็เหลือบไปเห็นแอ่งน้ำเล็กๆบนพื้นถ้ำ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นรอยเท้าของช้างที่มีน้ำฝนขังอยู่ โดยไม่รู้ว่ารอยเท้านั้นเป็นของช้างเผือกวิเศษ ซึ่งได้อธิษฐานไว้ว่า หากสตรีใดได้ดื่มน้ำจากรอยเท้าของข้า นางนั้นจะตั้งครรภ์ และหากบุรุษใดได้ดื่ม เขาจะได้รับสมบัติมากมาย สุธารินีทรงกระหายน้ำมาก จนไม่อาจทนได้ จึงทรงก้มลงดื่มน้ำจากรอยเท้าช้างนั้นจนหมด หลังจากฝนหยุดตก สุธารินีก็เสด็จกลับวังอย่างปลอดภัย โดยไม่มีใครรู้ว่า พระองค์ได้แอบหนีออกไป แต่เหตุการณ์ในวันนั้น ได้เปลี่ยนชะตาชีวิตของพระองค์ไปตลอดกาล เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ สุธารินีทรงสังเกตว่า พระวรกายของพระองค์เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ทรงรู้สึกอ่อนเพลีย และมีอาการแพ้ท้อง ไม่นานนัก หมอหลวงก็ยืนยันว่า พระธิดาทรงตั้งครรภ์ ข่าวนี้สร้างความตกใจให้กับทั้งราชสำนักเป็นอย่างมาก เพราะสุธารินียังไม่ได้อภิเษกสมรสกับใครเลย เจ้าเมืองทรงโกรธและเสียพระทัยมาก ทรงถามพระธิดาถึงบิดาของทารกในครรภ์ แต่สุธารินีก็ไม่อาจตอบได้ พระองค์ทรงเล่าเรื่องการแอบหนีออกจากวัง และการดื่มน้ำจากรอยเท้าช้างให้พระบิดาฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเรื่องราวอันแสนประหลาดนี้ ท่ามกลางความโกลาหลในราชสำนัก มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วเมือง เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ลึกลับของพระธิดา บ้างก็ว่าเป็นเวทมนต์ บ้างก็ว่าเป็นการลงโทษจากเทพเจ้า แต่ไม่มีใครรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ ในขณะเดียวกัน ในป่าลึก ช้างเผือกวิเศษก็รับรู้ถึงพลังแห่งคำอธิษฐานของตนที่ส่งผล มันรู้ว่าจะต้องปกป้องหญิงสาวที่ตั้งครรภ์จากน้ำในรอยเท้าของมัน ช้างเผือกจึงออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองหลวง เพื่อเปิดเผยความจริงและปกป้องสุธารินี เรื่องราวของสุธารินีและทารกในครรภ์ยังคงดำเนินต่อไป โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า โชคชะตาจะพาพวกเขาไปในทิศทางใด และการมาถึงของช้างเผือกวิเศษจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างไร ขณะที่ข่าวลือเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ลึกลับของสุธารินีแพร่สะพัดไปทั่วเมือง เจ้าเมืองทรงตัดสินพระทัย ที่จะปกปิดเรื่องนี้ไว้ โดยส่งพระธิดาไปพำนักยังตำหนักห่างไกลชายป่า ด้วยหวังว่าจะหลีกเลี่ยงความอัปยศ สุธารินีทรงรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว แต่ก็ทรงพบความสงบสุขในธรรมชาติรอบกาย พระองค์เริ่มผูกพันกับทารกในครรภ์และทรงสัมผัสได้ถึงพลังพิเศษบางอย่างที่เติบโตขึ้นภายในพระองค์ วันหนึ่ง ขณะที่สุธารินีทรงเดินเล่นในป่า พระองค์ทรงได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากพุ่มไม้ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบกับลูกช้างเผือกบาดเจ็บตัวหนึ่ง ด้วยความเมตตา พระองค์จึงทรงดูแลรักษาลูกช้างจนหายดี โดยไม่รู้เลยว่านี่คือลูกของช้างเผือกวิเศษ ที่กำลังเดินทางมาหาพระองค์ ในขณะเดียวกัน ช้างเผือกวิเศษก็เดินทางมาถึงเมืองหลวง สร้างความฮือฮาให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ด้วยรูปลักษณ์อันงดงาม และพลังอำนาจที่แผ่ซ่านออกมา ทำให้ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่ช้างธรรมดา ช้างเผือกพยายามสื่อสารกับผู้คนเพื่อหาสุธารินี แต่ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่งพบกับนักพรตชราผู้หนึ่ง ที่สามารถเข้าใจภาษาของสัตว์ได้ นักพรตจึงช่วยไขความกระจ่างให้กับทุกคน เล่าถึงคำอธิษฐานของช้างเผือก และเรื่องราวของน้ำในรอยเท้า เมื่อเจ้าเมืองทรงทราบความจริง พระองค์ทรงรู้สึกผิดที่เคยกล่าวโทษพระธิดา จึงรีบส่งคนไปตามสุธารินีกลับมายังวัง แต่เมื่อไปถึงตำหนักกลับพบว่าพระธิดาหายตัวไปเสียแล้ว เหลือเพียงร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อย ความจริงแล้ว สุธารินีถูกกลุ่มโจรลักพาตัวไป โดยหวังจะเรียกค่าไถ่ พวกมันพาพระองค์ไปซ่อนในถ้ำลึกกลางป่าทึบ แต่ด้วยพลังวิเศษที่เติบโตขึ้นในพระองค์ ทำให้สุธารินีสามารถสื่อสารกับสัตว์ป่าได้ พระองค์จึงส่งนกน้อยออกไปขอความช่วยเหลือ ลูกช้างเผือกที่สุธารินีเคยช่วยเหลือไว้ ได้รับข่าวและรีบวิ่งไปหาแม่ของมัน ช้างเผือกวิเศษ จึงนำกองทัพช้างป่า บุกเข้าไปในถ้ำเพื่อช่วยเหลือสุธารินี การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือด แต่ในที่สุด ฝ่ายธรรมะก็ชนะ พวกโจรถูกจับกุม และสุธารินีได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย เมื่อสุธารินีได้พบกับช้างเผือกวิเศษ ทั้งสองต่างรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน ช้างเผือกใช้งาของมัน แต่ที่พระครรภ์ของสุธารินีเบาๆ ทันใดนั้น แสงสว่างก็พุ่งออกมาจากพระครรภ์ เป็นภาพนิมิตที่แสดงให้เห็นอนาคตอันยิ่งใหญ่ของทารกที่กำลังจะเกิดมา ช้างเผือกบอกกับสุธารินีผ่านนักพรตชราว่า ทารกในครรภ์ของพระองค์ จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งจะนำสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักร แต่เส้นทางสู่ชะตากรรมนั้นจะไม่ง่ายดายนักจะมีอุปสรรคการทดสอบมากมาย เมื่อสุธารินีเสด็จกลับถึงวัง ทุกคนต่างยินดีและโล่งใจที่พระองค์ปลอดภัย เจ้าเมืองทรงขอขมาพระธิดาและประกาศให้ทุกคนในเมืองรู้ ถึงความจริงเกี่ยวกับการตั้งครรภ์อันน่าอัศจรรย์นี้ ผู้คนต่างพากันมาถวายความเคารพสุธารินีและช้างเผือกวิเศษ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลอง ก็มีเงาดำบางอย่างแอบซ่อนตัวอยู่ในความมืด เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยสายตาอาฆาต นี่คือจุดเริ่มต้นของภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะท้าทายชะตากรรมของสุธารินีและทารกในครรภ์ในอนาคต ขณะที่ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า สุธารินีทรงยืนอยู่ที่ระเบียงวังทอดพระเนตรไปยังเมืองเบื้องล่าง ด้วยความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความหวังและความกังวล พระองค์ทรงลูบพระครรภ์เบาๆพลางกระซิบว่าลูกเอ๋ยเจ้าจะเป็นความหวังของแผ่นดินนี้แม่สัญญาว่าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิต หลายเดือนผ่านไป สุธารินีทรงครรภ์แก่ขึ้นเรื่อยๆทั่วทั้งอาณาจักรต่างรอคอยการประสูติของทารกผู้เป็นความหวังด้วยใจจดใจจ่อแต่ยิ่งวันสำคัญใกล้เข้ามาอันตรายก็ดูเหมือนจะคืบคลานเข้ามาใกล้ ในคืนเดือนเพ็ญ ขณะที่สุธารินีบรรทมหลับพระองค์ทรงฝันเห็นภาพนิมิตประหลาดเห็นงูยักษ์สีดำกำลังเลื้อยเข้ามาในวังพยายามจะกลืนกินทารกในครรภ์ของพระองค์ แต่แล้วช้างเผือกวิเศษก็ปรากฏตัวขึ้น ต่อสู้กับงูยักษ์อย่างดุเดือด สุธารินีทรงตื่นขึ้นมาด้วยความตกพระทัยเหงื่อท่วมพระวรกาย รุ่งเช้าสุธารินีรีบเสด็จไปพบนักพรตชราเพื่อขอคำทำนาย นักพรตฟังเรื่องราวแล้วก็นิ่งไปครู่ใหญ่ ก่อนจะเอ่ยว่าความฝันของพระองค์เป็นลางบอกเหตุมีภัยร้ายกำลังคุกคามทารกในครรภ์ของพระองค์แต่ก็มีผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งคอยปกป้องอยู่เช่นกัน พระองค์ต้องระวังภัยจากคนใกล้ตัวและอย่าได้ไว้วางใจผู้ใดง่ายๆ ด้วยความกังวลพระทัย สุธารินีจึงทรงขอให้เจ้าเมืองเพิ่มการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้น ทหารองครักษ์ถูกวางไว้ทุกมุมวัง และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้พระองค์โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ภัยอันตรายกลับแฝงตัวอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด องครักษ์คนสนิทของสุธารินีผู้หนึ่งชื่อรณกร ซึ่งแอบหลงรักพระองค์มานาน รู้สึกอิจฉาและเจ็บปวดที่สุธารินีทรงตั้งครรภ์กับผู้อื่น เขาจึงลอบติดต่อกับกลุ่มโจรที่เคยลักพาตัวสุธารินีวางแผนที่จะทำลายทารกในครรภ์และลักพาพระองค์ไป ในคืนหนึ่ง ขณะที่สุธารินีบรรทมหลับรณกรแอบใส่ยาพิษลงในน้ำดื่มของพระองค์แต่ด้วยพลังพิเศษของทารกในครรภ์ทำให้สุธารินีรู้สึกถึงอันตรายและตื่นขึ้นมาทันเวลา พระองค์ทรงเห็นรณกรกำลังเทน้ำที่มียาพิษลงในแก้ว จึงทรงส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือทหารองครักษ์วิ่งเข้ามาจับกุมรณกร แต่เขาก็หนีรอดไปได้ทิ้งไว้เพียงคำขู่ว่า จะกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอน เหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้สุธารินีทรงหวาดกลัว และไม่ไว้วางใจใครอีกเลย พระองค์ทรงตัดสินใจที่จะหนีออกจากวังอีกครั้งเพื่อปกป้องทารกในครรภ์ ในคืนเดือนมืดสุธารินีทรงแอบออกจากวังพร้อมกับลูกช้างเผือกที่พระองค์เคยช่วยชีวิตไว้ ทั้งสองเดินทางเข้าไปในป่าลึกมุ่งหน้าสู่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาที่นักพรตชราบอกไว้ว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการประสูติทารก การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย ทั้งสัตว์ร้ายภูมิประเทศที่ทุรกันดารและสภาพอากาศที่แปรปรวนแต่ด้วยความกล้าหาญและพลังแห่งความรักของแม่สุธารินีก็ทรงฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ระหว่างทางพระองค์ทรงพบกับชาวบ้านและสัตว์ป่าหลากหลาย ที่คอยช่วยเหลือและปกป้องพระองค์ ราวกับว่าธรรมชาติเองก็รับรู้ถึงความสำคัญของทารกในครรภ์ของพระองค์ ในที่สุดเมื่อใกล้ถึงยอดเขาสุธารินีก็ทรงเจ็บท้องจะประสูติพระองค์ทรงพยายามปีนป่ายขึ้นไปให้ถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ทำได้ยากลำบากลูกช้างเผือกพยายามช่วยประคองพระองค์อย่างสุดความสามารถ ขณะนั้นเองเสียงคำรามของสัตว์ร้ายก็ดังขึ้นจากเบื้องหลัง เมื่อหันไปมอง ก็พบว่าเป็นเสือดำขนาดใหญ่กำลังไล่ล่าพวกเขา สุธารินีทรงตกพระทัยและพยายามเร่งฝีเท้า แต่ก็ทำได้ยากเพราะความเจ็บปวดจากการจะประสูติ ในวินาทีวิกฤตนั้นเองแสงสว่างจ้าก็พุ่งออกมาจากพระครรภ์ของสุธารินี ทำให้เสือดำตกใจและหยุดชะงักแสงนั้นค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นช้างเผือกวิเศษที่ปรากฏกายขึ้นมาปกป้องสุธารินีและลูกช้าง ช้างเผือกวิเศษต่อสู้กับเสือดำอย่างดุเดือด ในขณะที่สุธารินีทรงใช้โอกาสนี้รีบมุ่งหน้าไปยังถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงปากถ้ำพระองค์ก็ทรงล้มลงด้วยความเหนื่อยล้าและเริ่มกระบวนการคลอดบุตรภายในถ้ำมีแสงประหลาดส่องสว่าง และมีเสียงกระซิบของวิญญาณบรรพบุรุษคอยปลอบประโลมให้กำลังใจสุธารินี พระองค์ทรงออกแรงเบ่งด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส จนในที่สุดเสียงร้องไห้ของทารกก็ดังขึ้น สุธารินีทรงประสูติพระโอรสผู้มีผิวพรรณเปล่งปลั่งดังทองคำและมีรอยสักรูปช้างเผือกอยู่บนหน้าอกนี่คือเจ้าชายผู้ถูกเลือกให้เป็นความหวังของแผ่นดิน ขณะที่สุธารินีทรงโอบกอดพระโอรสด้วยความปิติ ช้างเผือกวิเศษและลูกช้างก็เดินเข้ามาในถ้ำ พวกมันคุกเข่าลงต่อหน้าทารกน้อย แสดงความเคารพและสาบานที่จะปกป้องเจ้าชายตลอดไป แต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากปากถ้ำเงาร่างของรณกรและกลุ่มโจรปรากฏขึ้นพร้อมด้วยอาวุธในมือ พวกเขาตามมาเพื่อลักพาตัวสุธารินีและทำลายทารก สุธารินีทรงกอดพระโอรสแน่นพร้อมเผชิญหน้ากับศัตรู โดยมีช้างเผือกวิเศษและลูกช้างยืนเคียงข้าง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อปกป้องอนาคตของแผ่นดินกำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อรณกรและกลุ่มโจรบุกเข้ามาในถ้ำสุธารินีทรงรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่พุ่งขึ้นมาจากภายใน พระองค์ทรงยืนขึ้นอย่างมั่นคงพระโอรสน้อยในอ้อมพระกรส่งเสียงร้องดังก้อง ทันใดนั้นแสงสว่างสีทองก็แผ่ออกมาจากร่างของทั้งสองจนทั่วถ้ำ รณกรและพรรคพวกชะงักด้วยความตกใจแต่ก็ยังคงบุกเข้ามาช้างเผือกวิเศษและลูกช้างเผือกพุ่งเข้าขวางเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดเสียงคำรามของช้างและเสียงอาวุธกระทบกันดังสนั่นไปทั่ว ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป สุธารินีทรงสัมผัสได้ถึงพลังพิเศษที่หลั่งไหลมาจากพระโอรส พระองค์ทรงหลับพระเนตรและเปล่งคาถาโบราณที่เคยได้ยินจากนักพรตชรา ทันใดนั้น ภาพเงาของบรรพบุรุษทั้งหลายก็ปรากฏขึ้นรอบๆพวกท่านส่งพลังมาปกป้องสุธารินีและพระโอรส รณกรเห็นภาพประหลาดตรงหน้าก็เกิดความหวาดกลัว แต่ความโกรธแค้นและความอิจฉาก็ทำให้เขาฮึดสู้ต่อ เขาพุ่งเข้ามาหมายจะแย่งชิงพระโอรสแต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อสบตากับทารกน้อยดวงตาของพระโอรสเปล่งประกายแวววาวราวกับดวงดาว ทำให้รณกรรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในวินาทีนั้น ความทรงจำทั้งหมดของรณกรก็ผุดขึ้นมาภาพวัยเด็กที่ยากจน การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดและความปรารถนาที่จะได้รับความรักและการยอมรับเขาตระหนักว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นผิดพลาดน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ข้าข้าขอโทษ รณกรคุกเข่าลงต่อหน้าสุธารินีและพระโอรสข้าหลงผิดมาตลอดโปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด สุธารินีทอดพระเนตรมองรณกรด้วยความเมตตาพระองค์ยื่นพระหัตถ์ออกไปแตะที่ไหล่ของเขาเบาๆเจ้าได้รับการให้อภัยแล้วรณกรจงลุกขึ้นและเริ่มต้นชีวิตใหม่เถิดเมื่อเห็นผู้นำของตนยอมแพ้พวกโจรที่เหลือก็วางอาวุธและยอมจำนน บรรยากาศแห่งความรุนแรงค่อยๆสลายไป แทนที่ด้วยความสงบและการให้อภัย ขณะนั้นเองเสียงแตรและเสียงฝีเท้าม้าก็ดังมาแต่ไกลเจ้าเมืองและกองทหารมาถึงที่ถ้ำพอดี พวกเขาตามรอยสุธารินีมาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นภาพตรงหน้า ทุกคนต่างประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าเมืองรีบเข้าไปโอบกอดสุธารินีและพระโอรสด้วยความปิติ พระองค์ทรงประกาศให้วันนี้เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองและการให้อภัย รณกรและพวกโจรได้รับการลดหย่อนโทษโดยให้โอกาสพวกเขากลับตัวกลับใจ ในวันต่อมาพิธีอภิเษกพระโอรสน้อยก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลมาร่วมงาน ช้างเผือกวิเศษยืนเคียงข้างบัลลังก์เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและการปกป้อง สุธารินีทรงอุ้มพระโอรสขึ้นให้ผู้คนได้ชื่นชมพลางตรัสว่านี่คือเจ้าชายธรรมาผู้ที่จะนำแผ่นดินนี้สู่ยุคแห่งสันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง เสียงโห่ร้องยินดีดังกึกก้องไปทั่ว ทุกคนรู้สึกถึงพลังแห่งความหวังที่แผ่ซ่านไปทั่วอาณาจักร แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองณชายป่าห่างไกล ร่างปริศนาในชุดคลุมสีดำกำลังจ้องมองมายังพระราชวังด้วยสายตาเย็นชาเขาพึมพำกับตัวเอง นี่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเจ้าชายน้อย เจ้าจะต้องผ่านการทดสอบอีกมากมาย ก่อนที่จะพิสูจน์ว่าเจ้าคู่ควรกับชะตากรรมนี้จริงๆร่างนั้นหันหลังและหายเข้าไปในความมืดของป่าทิ้งไว้เพียงรอยเท้าประหลาดที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ในขณะเดียวกันที่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานักพรตชราที่เคยทำนายชะตากรรมของสุธารินีกำลังนั่งสมาธิ ท่านลืมตาขึ้นและมองไปยังท้องฟ้าเห็นดาวดวงหนึ่งสว่างวาบขึ้นมาอย่างผิดปกติ มันเริ่มต้นแล้วนักพรตพูดกับตัวเองการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเจ้าชายธรรมาจะต้องเผชิญกับการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่และการตัดสินใจของเขาจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของโลกใบนี้ นักพรตหลับตาลงอีกครั้ง เริ่มภาวนาบทสวดโบราณ หวังว่าจะส่งพลังแห่งปัญญาและความกล้าหาญไปยังเจ้าชายน้อยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงณพระราชวังเจ้าชายธรรมาน้อยกำลังหลับไหลอย่างสงบในอ้อมพระกรของสุธารินี โดยไม่รู้เลยว่าชะตากรรมอันยิ่งใหญ่รออยู่เบื้องหน้าและการผจญภัยที่แท้จริง กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เวลาผ่านไปเจ็ดปี เจ้าชายธรรมาเติบโตเป็นเด็กชายที่มีพลังพิเศษและปัญญาเฉียบแหลม ภายใต้การดูแลของสุธารินีและคำแนะนำจากนักปราชญ์ในราชสำนัก เจ้าชายน้อยได้เรียนรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์รวมถึงวิชาการปกครองและคุณธรรมวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายธรรมากำลังฝึกสมาธิอยู่ในสวน เขาได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากลมหายใจของต้นไม้เสียงนั้นบอกให้เขาออกเดินทางไปยังป่าลึกทางทิศตะวันออกเพื่อค้นหาความลับบางอย่างที่จะช่วยปกป้องอาณาจักร เจ้าชายธรรมาตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับสุธารินี พระมารดาทรงลังเลที่จะให้พระโอรสออกเดินทาง แต่ก็ทรงตระหนักว่า นี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของชะตากรรมที่รอคอยเขาอยู่ ในที่สุดพระนางจึงอนุญาตแต่ทรงกำชับให้ช้างเผือกวิเศษและลูกช้างเผือกติดตามไปด้วยเพื่อคุ้มครอง คืนก่อนออกเดินทางเจ้าชายธรรมาฝันเห็นภาพประหลาด เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของสัตว์สี่ชนิดได้แก่เสือ วานรกระบือและอินทรี สัตว์ทั้งสี่พูดกับเขาว่าเจ้าจะต้องรวมพลังของพวกเราเข้าด้วยกันจึงจะสามารถเอาชนะศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ได้ รุ่งเช้าเจ้าชายธรรมาออกเดินทางไปพร้อมกับช้างเผือกทั้งสอง โดยมีรณกร อดีตศัตรูที่กลับใจ ขอติดตามไปด้วยเพื่อไถ่โทษ การเดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพรเต็มไปด้วยอุปสรรคและการทดสอบมากมาย ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับหมู่บ้านที่ถูกภัยแล้งคุกคาม เจ้าชายธรรมาตัดสินใจหยุดพักและช่วยเหลือชาวบ้าน โดยใช้พลังพิเศษของตนเรียกฝนให้ตกลงมา ชาวบ้านซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และขอตามเสด็จด้วย แต่เจ้าชายปฏิเสธอย่างสุภาพ บอกว่าพวกเขาควรอยู่ดูแลบ้านเกิด เมื่อเดินทางลึกเข้าไปในป่า พวกเขาก็พบกับสัตว์ในความฝันทีละตัว แต่ละตัวมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือ เจ้าชายธรรมาใช้ปัญญาและความเมตตาช่วยเหลือพวกมันทุกตัว เสือถูกบาดเจ็บจากการต่อสู้ เจ้าชายใช้พลังรักษาแผลให้ วานอนถูกกักขังในกรงของพรานป่า เจ้าชายใช้ไหวพริบช่วยปลดล็อกและปล่อยมันออกมา กระบือติดหล่มโคลน เจ้าชายและคณะช่วยกันดึงขึ้นมา อินทรีปีกหัก เจ้าชายใช้พลังและสมุนไพรในป่ารักษาจนปีกหาย สัตว์ทั้งสี่ซาบซึ้งในความช่วยเหลือและขอติดตามเจ้าชายไป โดยสัญญาว่าจะช่วยเหลือยามที่เขาต้องการ ในที่สุด คณะเดินทางก็มาถึงทะเลสาบลึกลับกลางป่า ที่นี่มีวิหารโบราณจมอยู่ใต้น้ำ เจ้าชายธรรมารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เรียกหาเขาจากใต้น้ำ แต่ไม่มีใครสามารถดำน้ำลงไปได้ลึกขนาดนั้น ขณะที่กำลังครุ่นคิดหาทางแก้ไข จู่ๆ ก็มีคลื่นยักษ์ซัดขึ้นมาจากทะเลสาบ ร่างของงูยักษ์สีดำปรากฏขึ้น มันคือนาคราชผู้พิทักษ์วิหารใต้น้ำ นาคราชกล่าวว่า เจ้าชายน้อย หากเจ้าต้องการความลับที่ซ่อนอยู่ในวิหาร เจ้าต้องพิสูจน์ตนเองก่อน ข้าจะให้โจทย์ปริศนาแก่เจ้า หากไขได้ ข้าจะอนุญาตให้เข้าไปในวิหาร หากไขไม่ได้ เจ้าและคณะทั้งหมดจะกลายเป็นอาหารของข้า เจ้าชายธรรมาตกลงรับคำท้า นาคราชจึงเริ่มถามปริศนา สิ่งใดที่ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งเก็บยิ่งหมด สิ่งใดที่มองไม่เห็น แต่มีพลังยิ่งใหญ่ สิ่งใดที่ไม่มีตัวตน แต่สัมผัสได้ จงตอบมาทั้งสามข้อ ภายในพริบตาเดียว เจ้าชายธรรมาหลับตาลง สูดหายใจลึก และระลึกถึงบทเรียนทั้งหมดที่ได้เรียนรู้มา ทั้งจากพระมารดา นักปราชญ์ และประสบการณ์ระหว่างการเดินทาง ในที่สุดเขาก็ลืมตาขึ้น และตอบอย่างมั่นใจ คำตอบของปริศนาทั้งสามคือสิ่งเดียวกัน นั่นคือความรักพะยะค่ะ ความรักยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ แต่ถ้าเก็บไว้เพียงผู้เดียวก็จะหมดไป ความรักมองไม่เห็นแต่มีพลังยิ่งใหญ่ พอที่จะเปลี่ยนแปลงโลก และความรักไม่มีตัวตน แต่ทุกคนสัมผัสได้ด้วยหัวใจ นาคราชได้ฟังคำตอบก็ประหลาดใจในปัญญาของเจ้าชายน้อย เขาพยักหน้าและกล่าวว่า เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว จงตามข้ามา นาคราชพาเจ้าชายธรรมาดำลงไปในทะเลสาบ โดยใช้พลังสร้างโดมอากาศครอบคณะทั้งหมดไว้ พวกเขาว่ายผ่านซากปรักหักพังของอารยธรรมโบราณใต้น้ำจนมาถึงวิหารหินขนาดมหึมา ภายในวิหาร บนแท่นหินกลางห้อง มีกล่องไม้โบราณวางอยู่ นาคราชกล่าวว่า ในกล่องนี้คือความลับที่จะช่วยปกป้องอาณาจักรของเจ้า แต่จงจำไว้ ทุกการกระทำย่อมมีผลลัพธ์ตามมา เจ้าพร้อมที่จะรับความรับผิดชอบนี้หรือไม่ เจ้าชายธรรมาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า หากสิ่งนี้จะช่วยปกป้องผู้คนและแผ่นดินที่ข้ารัก ข้าพร้อมจะรับผิดชอบทุกสิ่ง เมื่อเจ้าชายเปิดกล่อง แสงสว่างจ้าก็พุ่งออกมา ภาพนิมิตมากมายปรากฏขึ้นรอบกาย เผยให้เห็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่อาจเกิดขึ้น รวมถึงภัยร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ขณะที่เจ้าชายธรรมากำลังซึมซับความรู้และพลังจากกล่องปริศนา ที่พื้นผิวของทะเลสาบ เงาดำขนาดใหญ่ก็เคลื่อนผ่านไป มันคือร่างปริศนาในชุดคลุมสีดำที่เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ เขาพึมพำกับตัวเองว่า เจ้าชายน้อยได้รับพลังแล้ว แต่นั่นก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น การทดสอบที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้น และเมื่อนั้นเราจะได้รู้กัน ว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยหรือผู้ทำลายโลกใบนี้ ร่างนั้นหายวับไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ ที่รอคอยเจ้าชายธรรมาอยู่เบื้องหน้า การผจญภัยของเจ้าชายธรรมายังคงดำเนินต่อไป เขาจะใช้พลังและความรู้ที่ได้รับมาอย่างไร จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่กำลังมาถึงอย่างไร และสุดท้ายแล้ว เขาจะสามารถปกป้องอาณาจักรและโลกใบนี้ได้หรือไม่ ติดตามได้ในภาคต่อไป